สวัสดีครับ ผมฟลุ๊ค jungle two นะครับ วันนี้ผมก็จะ ไปหาอาจารย์ชาญผมนะครับ ก็คืออาจารย์ที่ให้ของขลังผมวันนั้นเองนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะไปขอเขาอีกครั้งหนึ่งนะ ก็จะไปขอของขลังเขานะครับ ก็คือ เป็นของขลังเอาไว้ป้องกันตัวนะครับ ทุกคน ก็ไม่รู้ว่าจะเจอท่านหรือเปล่านะครับ ทุกคน พอผมไม่ได้นัดท่านเอาไว้นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะไปดูท่านที่เดิมเลยนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ ก่อนที่ผมจะเปิดคลิปนะ ผมเข้ามา เนี่ยทุกคนได้ยินเสียงไหม ใครฟันอะไรไม่รู้นะครับ มันมีเสียงคน ฟันไม้นะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ผมก็จะ ไม่ไปทางนั้นนะ เฮ้ย ทุกคน เหมือนผมจะเห็น ใครไม่รู้ครับเดินผ่านไปเมื่อกี้นะ เฮ้ย เฮ้ยใครไม่รู้ทุกคน เฮ้ย เขามาชี้ทางนะทุกคน เฮ้ยไปไหนวะ หายไปแล้วนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าคือใครนะ แต่เขามา มาชี้ทางนะเมื่อกี้ เขาก็ยืนตรงนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะไปถ้าเจออาจารย์แล้วผมจะถามนะ เผื่ออาจารย์จะรู้จักกับคนคนนี้นะ ทางนี้ก็ค่อนข้างรกเลยนะทุกคน ผมกำลังจะหาทางแล้วนะ แต่ผมว่านะครับคนเมื่อกี้น่าจะ ไม่ใช่กับ ไม่ใช่ลูกน้องไอ้ผลนะทุกคน มันมีเสียงคนฟันไม้แล้วนะทุกคน ข้างๆผมเลยนะ เฮ้ย
มีใครพูดอะไรอยู่แถวนี้วะ
เฮ้ย
ออกมาให้กูเห็นหน้าหน่อยสิ
เสียงคุ้นๆนะทุกคน ใช่หรือเปล่านะ เนี่ยได้ยินเสียงอยู่ข้างบนนะ ท่านอาจารย์
อุ้ย
โอ้ย
งานหนีดิ
ใช่นะทุกคน ผมว่าเสียงเขาแก่ๆนะ เหมือนเลยนะเสียงนี้ผมจำได้เลยนะครับ โอ้ท่านจำผมได้ไหมเนี่ย
จำได้สิวะ มันเป็นคนผ่านจำสั่นไง
ผมก็คิดว่า จะไม่เจอท่านแล้ววันนี้
นี่แหละ ข้าบอกกันนั่ง
เออท่าน ผมเมื่อกี้ผมเจอเด็กคนหนึ่งอ่ะท่าน
โอ้ เด็กคนนั้นเหรอ
ครับ
โอ้เด็กคนนั้นมันชื่อบุญหลง
บุญหลงเหรอท่าน
ใช่
ท่านรู้จักใช่ไหม
ข้ารู้จักสิข้าเจอมันในป่านี่แหละ แต่มันไม่ใช่ลูกศิษย์ข้าหรอกนะ
อืม
มันเป็นลูกศิษย์ของโยธีเนี่ยข้าไม่รู้หรอก มันมาบอกเจ้าเหรอ
ใช่ครับ
โอ้
คือผมเดินมาผมเจอเขาชี้ ชี้มาทางเนี้ยท่าน ผมก็เลยเดินมาตามที่เขาชี้นั่นแหละ
ช่วงนี้เนี่ย ไอ้โพ้นเนี่ย มันต้องการตัวแลกตัวแลกเปลี่ยน เจ้าก็ต้องระวังตัวไว้ ไอ้เด็กคนนี้เนี่ย มันคอย ดูแลทางให้เจ้า มันคอยไล่ลูกศิษย์ไอ้โพ้นให้เจ้าแน่นอน เจ้าไม่ต้องเป็นห่วง แต่ว่าเจ้าก็ต้องระวังตัวเองด้วยล่ะ
แต่วันนี้ผมมา ผมอยากจะมา ขอของดีท่านน่ะได้ท่านพอจะมีไหม
ของดีข้าหรือ
คือผมจะมาขอของเอาไว้ป้องกันตัวครับท่าน
ของดีของข้าเนี่ย มันก็เป็นของธรรมดาสำหรับเจ้านั่นแหละ แต่ว่า เจ้าจะเอามีดไหม
ได้ครับท่าน แต่
มีดนี่ข้าก็ไม่ค่อยได้ใช้ ข้าคิดว่ามันน่าจะช่วยเจ้าได้เยอะเลยนะ
คือ ท่านก็เคยใช้ไว้ป้องกันตัวใช่ไหมท่าน
มีดเล่มนี้เลย
ครับ
ในสมัยหนึ่งเนี่ย มันคือมีดนะมีดดาบเจ้ารู้จักดาบหรือไม่
มีดดาบ
ใช่ ในสมัยเจ้าเนี่ยอาจจะยัง ไม่คุ้นเคย
อืม
แต่ในสมัยของข้านี่ ดาบเนี่ยสำคัญกับพวกข้ามากๆข้าถือว่าเป็นอาวุธคู่กายเลยก็ว่าได้
แล้ว
ปลาเนี่ยก็ต้องพกมีด
อืม
กระติก โอ้ หลายอย่าง ถ้าเจ้าลองเจ้าอยากได้ไหมล่ะ
ผมก็ คือผมจะมาขอท่านนะครับขอป้องกันตัวนะ
ข้าให้เจ้าได้นะ
ครับ
แต่เจ้า ต้องทำงานให้ข้า
ทำงานเลยครับได้ครับท่าน
โอ้ดีเลย เจ้าจงไปหา สมุนไพรมาจะสามารถตัดสมุนไพรมันได้
อืม อืม
ถ้าเป็นมีดเล่มอื่นแล้วก็ อย่าหวังว่าจะได้สมุนไพรกลับมา
ครับ
มีดเล่มนี้เนี่ย มันจะช่วยเจ้าจากหลายๆอย่าง เจ้าไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะเกิดอันตราย ถ้าเจออันตรายแล้วก็ ให้ควักมีดเล่มนี้ออกมา มันจะกลายเป็น
อืม
มันจะกลายเป็นว่า พวกปีศาจเนี่ยไม่กล้ายุ่งกับเจ้าเลย
อืม เดี๋ยวผมจะ เอากล้องไปเอา
เจ้ามาเอาสิ
นี่นะ
นี่ รับไว้
ครับ โอ้
มีดเล่มนี้ เจ้าต้องดูแลอย่างดี อย่า ทำให้มันเสื่อมล่ะ แล้วก็ภารกิจที่ข้าให้เจ้าเนี่ย ถ้าเจ้าอยากได้จริงๆนะ
ครับ
เจ้าหามีดมาให้ข้าหนึ่งเล่ม ข้าจะปลุกเสกให้เจ้า พร้อมสมุนไพรที่เจ้าต้องไปหามา ประมาณนั้นนะ
ก็คือ
หนุ่ม
ท่านให้ผมไปหาสมุนไพรไว้จะปลูกเสกมีเล่มนี้ใช่ไหม
ใช่
โอ้
มีเล่มนี้เนี่ยสามารถตัดสมุนไพรที่ข้าให้ไปหาเนี่ย ตัดได้เฉพาะเล่มนี้เท่านั้น ถ้าเป็นเล่มอื่นเนี่ย เจ้าจะไม่สามารถตัดได้นะ
<coughs> แล้วสมุนไพรที่ว่านี่คือสมุนไพรอะไรครับท่าน
อืมหวานโลหิตนะ
น้อง
ประมาณ หัวใจ
น้ำหัวใจ
จะมีรอยเลือดของ
มีเลือดจริงๆนะทุกคน ปลายดาบปลายมีดใช่ไหม ผมคิดว่าเลือดของลูกน้องไอ้โผนนะครับแต่ไม่ใช่นะเป็นมีดเป็นเลือดของเจ้าของเก่า
ใช่
เป็นมีด
เจ้าของเก่าเนี่ยเป็นนักรบโบราณ ถือศีล รักษาศีลดี เขามีพลังเยอะมาก ข้าเนี่ย ยังนับถือเขาเลยนะ แต่ว่าเขาเนี่ยได้จากโลกนี้ไปนานแล้ว
อืม
มีดเล่มนี้เนี่ยไม่ใช่มีดดาบที่เอาไว้สู้โดยเฉพาะ แต่เป็นมีดที่เอาไว้ใช้งาน แต่ว่าด้ามนี้เนี่ยไม่ต่ำกว่า เก้าสิบแปดสิบปีแล้ววะ นานอยู่นะ
อย่าบอกท่านเป็นคนตัดเนี่ยเหรอครับ
เออ ก็ด้ามนี้ก็นานอยู่อ่ะ
อ๋อ
ข้าเป็นคนตัดให้เจ้าของมันเอง
อ๋อ
ด้ามมีดเล่มนี้เนี่ย ปลุกเสกเนี่ยข้าเป็นคนปลุกเสกด้ามก็เป็นคนตัดเพราะว่ามันให้ข้าเลือก
อืม
เจ้าของคนนั้นเนี่ยข้ารู้จักกับมันดี มันเป็นคนผู้ทรงศีล
ครับ
แล้วก็ มันเนี่ย คอยช่วยเหลือข้า ข้าเลยเก็บมีดมันไว้ ความที่ข้าเนี่ย ต้องการความช่วยเหลือเนี่ยมีดเล่มนี้เนี่ยช่วยข้าได้
อืม
แต่ว่า เจ้าก็ต้องพยายามรักษาศีลนะ
ครับ
ให้ครบ หรือว่าไม่ครบก็ไม่เป็นไรแต่ว่าสิ่งสำคัญสำคัญเนี่ยเจ้าก็ทำไว้ อย่าไปผิดลูกผิดเมียเขา
ครับท่าน
อย่าไปเหรอ ลักขโมยหรือว่า กินเหล้าอะไรพวกนี้เจ้าอย่าไปทำมันไม่ดีหรอกมันจะทำให้มีดเจ้าเนี่ยเสื่อมไปด้วย โอเค
ครับ
เจ้าจะกลับไปก่อนเลยไหมข้าจะนั่งสมาธิอยู่ที่ใต้ต้นไม้ต้นนี้
อืม
ข้ามาเลือกที่สมาธิด้วย
อืมผมว่า เราว่าจะกลับก่อนนะครับท่าน
โอ้ เจ้าเดินทางกลับเนี่ยเจ้าก็ระวังไว้นะ
ครับผม
ดูข้างทางไว้ ระวังพวกมันเนี่ยจะลอบกัดเจ้า
ครับ
ข้าเห็นนิมิตเมื่อเช้า มันมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยเกือบโดนพวกมันเล่นงานนะ
อืม
แต่ว่าน่าจะรอดไปแล้ว พวกมันเนี่ย เลวจริงๆเจ้าเดินทางกลับปลอดภัยแหละไอ้หนุ่ม
ครับขอบคุณครับท่านอาจารย์
โอ้ ดีมาก
เดี๋ยวผม ขอตัวกลับก่อนนะครับท่านชาญ
โชคดีไอ้หนุ่ม
โอเคครับ
เอาไว้เราเจอกันใหม่
ครับผมเดี๋ยวผมไว้มาหาท่านใหม่นะครับ เพื่อผมจะมาปรึกษาท่านเกี่ยวกับเรื่องพวกไอ้โผนพวกนี้ด้วยนะท่าน
ได้
โอเคครับท่าน ผมไปก่อนนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยว ท่านแกก็จะ นั่งทรงศีลต่อแล้วทุกคน นั่งสมาธินะ ท่านน่าจะนั่งกรรมฐานหรือเปล่านะทุกคน คือนั่งสมาธิตั้งสตินะ ก็ ท่านได้ <coughs> ให้ มีดผมมานะครับทุกคน คือผมก็อุ่นใจเลยนะมีมีด คราวนี้ผมก็มีของดีอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะทุกคน ก็มีดของผมมันก็มีอยู่แล้วนะทุกคนแต่ว่า ผมมันเป็นมีดธรรมดานะผมว่ามันน่าจะทำอะไรกับพวกมันไม่ได้นะทุกคน ผมก็เลย มาหาท่านชาญนะอาจารย์นะครับ ก็เลยขอ ของป้องกันนะเขาก็ได้ เขาชอบเลยนะทุกคนสวยมากเลยนะ เนี่ยทุกคนทรงเป็นอย่างนี้นะเขาบอกว่าเป็นมีดธรรมดานะ มันไม่ใช่มีดหมอนะทุกคน แต่ว่าด้ามนี่เขาตัดมาเองเลยนะ นานนะครับโหเก่านะทุกคนมีดูมีเลือดด้วยนะ เก่ามากเลยนะผมดูไม้นี่ อืม โอเคคราวนี้ผมไปไหนก็อุ่นใจนะทุกคน ผมก็ไม่กลัวอะไรนะผมได้ของมาแล้วนะครับ ก็ถ้าผมไปแล้วมันจนมุมจริงๆผมก็จะ เอาออกมาใช้นะทุกคนถ้าผมเจอกับ พวกกลุ่มลูกน้องไอ้โผล่นะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะ คือมันก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วล่ะทุกคน แต่ผมเอะใจกับ คนที่มาชี้นะทุกคน แต่ลุงสุขไอ้ แต่ท่านชาญบอกว่า ไม่ใช่พวกไอ้โผล่นะน่าจะเป็น ชื่ออะไรไม่รู้นะทุกคน ก็คือน่าจะเป็นคนดีนั่นเองนะครับทุกคน ก็ไปเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมขอกลับบ้านก่อนนะทุกคน ขอตัวกลับบ้านก่อนครับ ครับสวัสดีครับ